สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องกอยบ้านนา Channel ค่ะมื้อนี้กอยบ้านนาสิพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับน้องนุ่ยเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินว่าน้องนุ่ยเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะงวดนี้เพิ่นฝันเห็นองค์พญานาคเนาะค่ะท่านผู้ชม เห็นองค์พญานาคโผล่ขึ้นมาจากน้ำโผล่ขึ้นมาจากน้ำพญานาคองค์พญานาคนี่เป็นสีรุ้งค่ะ เป็นสีรุ้งเนาะค่ะเนาะเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใด เฮาก็ไปรับชมรับฟังกับน้องนุ่ยให้น้องนุ่ยเว้าให้เฮาฟังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้กอยบ้านนาก็มาล่ะค่ะมามาบ้านน้องนุ่ยล่ะเนาะค่ะเนาะแต่ว่า กอยบ้านนาก็ได้ยินน้องนุ่ยเว้าให้ฟัง อีกว่า มีคนมากระซิบบอกเลขน้องนุ่ยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม มากระซิบข้างหูเนาะค่ะ ว่าอยากกินต้มไก่แห้งว่าซั่นน้องนุ่ยเพิ่นก็เป็นคนมีเซนส์เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มักสิได้ยินเสียงกระซิบจั่งซี้อยู่เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะคันท่านผู้ชมได้ติดตามน้องนุ่ยอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะก็สิรู้เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเป็นคนมีเซนส์ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ว่าได้ยินล่ะค่ะท่านผู้ชมได้ยินล่ะเนาะค่ะน้องนุ่ยเนาะเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดเพิ่นสิมากระซิบบอกเลขน้องนุ่ยแบบใดบอกเลขตัวใด เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันกับน้องนุ่ยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็นั่งท่าเฮาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะน้องนุ่ยค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ่ยสวัสดีค่ะ
ครับอันคือจังว่าฝันคักแถเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับน้องนุ่ยครับ
ฝันเห็นพญานาคจ้ะงวดนี้
ฝันเห็นพญานาค
แม่นจ้ะ
ฝันเห็นพญานาคจังไดเป็นตัวแนวใดเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝัน อ่า ตั้งแต่ เดี๋ยวเว้าเริ่มแรกเลยเนาะจ้ะ ตั้งแต่น้ำท่วมมาก็บ่ได้ไปไหว้เพิ่นนะจ้ะ ปกติไปไหว้เพิ่นประจำอยู่วัดป่าปากโดม
วัดป่าปากโดม
แม่นจ้ะ
จังหวัดหยังครับ
จังหวัดอุบลนี่ล่ะจ้ะ
จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
จ้า
วัดป่าปากโดมเนาะ
จ้า
ครับ
บัดทีนี้ก็เลย เจ้าของก็เลยฝันว่าไปวัดจ้ะ
ครับ
ไปวัดไปไหว้พญานาคจ้ะ
ครับ
พญานาคยาว พญานาคแบบใหญ่แบบยาวเลยจ้ะสองโต
อยู่ในวัดเพิ่นน่ะบ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ครับ
มีสีเขียวเขียวออกคือสีรุ้งนี่นะจ้ะ
ครับ
แล้วก็เป็นสีขาวขาวคือเผือกนี่ล่ะจ้ะ
ครับ
คือสีเผือกเนี่ยจ้ะ
ขาวหมก
แม่นจ้ะ
ครับผมโอ้
แม่นจ้ะขาวออกมาสองสององค์เพิ่นน่ะจ้ะ เอิ้นว่าสององค์หรือสองหยังหนุ่ยก็เอิ้นบ่เป็นนะจ้ะ
ครับผม
อันล่ะจ้ะบัดทีนี้หนุ่ยก็กราบ
อืม
กราบเพิ่นลง
ครับ
บัดทีนี้หนุ่ยก็เลยว่า โอ๊ยบ่ได้มาหลายงวดแล้วก็บ่โชคบ่หมานเลย แต่ก่อนหนูมาหนูถูกสามงวดซ้อนหนูก็มาไหว้ประจำเนาะจ้ะ
โอ้
บัดทีนี้น้ำท่วมก็เลยบ่ได้มาว่าซั่นในความฝันน่ะน้ำลดแล้วนะจ้ะ
ครับ
แม่นจ้ะ ก็เลยว่าได้ไปไหว้ก็เลยว่าบัดทีนี้เพิ่นก็มีพระอาจารย์โกอยู่หั้นเนาะจ้ะ
ครับ
เพิ่นเฝ้า เอ้ย เพิ่นเฝ้าอยู่หั้นประจำหั้นล่ะจ้ะ พระอาจารย์โกเพิ่นดูแลอยู่หั้น
ครับ
บัดทีนี้ในความฝันหนุ่ยไหว้พญานาคแล้วเนาะ หนุ่ยก็ย่างเข้าไปใน ในศาลาเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ว่าเป็นจั่งใดมาบ่เห็นเจ้าโดน หนูก็เลยว่าโอ๊ยบ่ได้มาโดน บ่ได้ถูกเลขเลยจ้ะ อ้าวซั้นนะงวดนี้เอาไปเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เปิดหนังสือหั้นนะจ้ะ
ครับ
เปิดหนังสือคือพวกพวกพระกันไตรปิฎกหรือหยังเล่มหนาหนาของพระเพิ่นนะจ้ะ
ครับโอ้
เปิดแบออก แบออกสองหน้าบักใหญ่
ครับ
หนูก็หนุ่ยก็แนมไปนี่ล่ะซื้อเอาเพิ่นว่า
ครับ
แดงจึ่งครึ่งจ้ะทั้งสองหน้า
อิหยังแดงครับ
เป็นตัวเลขนี่ติจ้ะ
ตัวเลขโอ้ยตัวเลขครับตัวใดน้อครับ
แม่นจ้ะ ตัวเลขแดงจึ่งครึ่ง หน้า หน้าหนึ่งเป็นหนึ่งแปด อีกหน้าหนึ่งเป็นแปดหนึ่งจ้ะ
หนึ่งแปดแปด
แบบเพิ่นเปิดออกมาสอง สองหน้านะจ้ะ หนังสือเล่มหนึ่งเป็นสองหน้า
โอ้
ฝั่งนี้เป็นหนึ่งแปด อีกฝั่งนี้เป็นแปดหนึ่ง
โอ้ครับครับครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ไผเอาเอาหนังสือให้ครับ
พระอาจารย์โกค่ะ เพิ่นเป็นผู้ดูแลอยู่หั้นน่ะเนาะจ้ะ
พระอาจารย์โกนี่เพิ่นเป็นพระหรือเป็นหยังครับ
เป็นพระจ้ะ พระอยู่วัดป่าปากโดมนั่นล่ะจ้ะ
โอ้ครับเป็นพระเนาะครับผม
แม่น แม่นจ้ะ วัดเพิ่นนี่สิติดริมโดมอะนะจ้ะ
โอ้
แม่นจ้ะ ในความฝันก็พญานาคเพิ่นก็ขึ้นมาแต่หั้นนะจ้ะ
โอ้ขึ้นมาจาก
ริมน้ำโดมแม่นจ้ะ
น้ำนั่นบ่ครับน้ำโดมโอ้น้ำโดมครับ
แม่น พญานาคขึ้นมา
พญานาคนี่เพิ่นได้มาเว้ามาหยังนำบ่ครับพญานาค
อุ้ย เพิ่นก็เปล่งแสงใส่หั้นแหล้วจ้ะ หนุ่ยก็ว่า โอ้ย สิได้โชคคักคัก หนุ่ยสิได้โชคสิถูกเลขคักคักงวดนี้หนุ่ยว่า
ครับ
เพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็แบบชูคอขึ้นนะจ้ะ เพิ่นเลื้อยขึ้นมาชูคอขึ้นพร้อมกันเป็นคู่เลยมาเป็นคู่เลย
โอ้ ครับโอ้สาธุสาธุเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
น้องนุ้ยไปวัดเพิ่นนี่น้องนุ้ยถูกบ่ครับเคยถูกบ่
ถูกจ้ะ ก็ถูกงวดที่ว่าห้าสามแล้วก็มาหนึ่งสี่หั้นเดะจ้ะถูกรัวติดกันมาสามงวดบัดนี้น้ำท่วมจ้ะบัดนี้
ครับ ครับ
เพราะถ้าหนุ่ยถูกเลขนี่คือหนุ่ยสิไปไหว้พญานาคเลย สิไปเอาไข่ไปถวายเพิ่นนะจ้ะไข่กับน้ำแดงแม่นจ้ะไข่ไก่นี่ล่ะจ้ะ
โอ้ โอ้เพิ่นมักไข่ โอ้ครับ ครับ
บัดทีนี้พอมาน้ำท่วมเบิ่งหั้นก็เลยบ่ได้ไปจ้ะ
โอ้บ่ได้ไป
จั่งว่าฮ้วยงวดนี้มาบอกจังจังนี่ได้ไปอีกคักคักจั่งว่าหนุ่ยว่า
ครับ
<laughs> สิได้ซื้อไข่ไปไหว้อีกคักคักหนุ่ยว่า
ครับโอ้สาธุสาธุให้มีโชคใหญ่ครับน้องนุ้ยเนาะ
แม่นจ้ะ จ้า
โอ้ยที่ให้แนวทาง เอฟ ซี ดีๆครับน้องนุ้ยก็คนโสดเด้อครับเด้อน้องนุ้ยคนโสดบ่มีแฟนครับ เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะครับผมโอ้สาวโสดตัวครับ
จ้า จ้ะ
อันจังไดอีกล่ะเนาะฮะมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
อ๋อ ก็ฝากไว้ก่อนจ้ะ เผื่อมีอีกเดี๋ยวจั่งสิมาเพิ่มเติม
สามตัวมีบ่ครับนี่สามตัว
สามตัวยังบ่มีเลยจ้ะ อาจสิเป็นหนึ่งแปดหนึ่งจั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าหน้าหนึ่งนั่นเป็นหนึ่งแปด อีกหน้าหนึ่งนั่นเป็นแปดหนึ่งจ้ะ
โอ
สิเป็นหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดจั่งซี้ก็ได้เนาะจ้ะแม่นจ้ะ
้ เอามาต่อกันเนาะ โอ้ครับครับครับเนาะครับเนาะก็เบิ่งไว้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอฟ ซี ก็ถามหาน้องนุ้ยอยู่ครับว่าติดตามให้แน่ครับผมก็มาติดตามเด้อเด้อเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
จ้า
ครับผมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องนุ้ยครับเนาะครับเนาะอัน มีสิ่งลี้ลับมีอิหยังมาเว้าใส่หูใส่หยังบ่ครับน้องนุ้ย
งวดนี้บ่จ๊ะ
ครับงวดนี้มีบ่
ก็มีอีกอยู่จ้ะ ฝากไว้อยู่อีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนครับ
เพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหยังมามาเว้าใส่หู
ก็มีคนมากระซิบคือเพิ่นมาบอกหั้นล่ะจ้ะ
อืมมากระซิบใส่หู
เพิ่นว่า โอ๊ย อยากกินต้มไก่ เพิ่นว่า
ครับ
ต้มไก่ให้กินแหน่สิบอกเลขเพิ่นว่า
เออ
ทางนี้นุ้ยก็บ่ได้ถามดอกเพิ่นเว้าเอง นุ้ยก็เฉยอยู่นุ้ยก็บ่ได้ว่าสิต้มไก่ให้กินหรือว่าหยังเพิ่นก็ว่า
ครับ ครับ
อยากกินต้มไก่เพิ่นว่า
ครับ
เจ็ดเก้าเด้อเพิ่นว่า
เจ็ดเก้าเด้อ
แม่นจ้ะขนคิงลุกซู่โลด
โอ้ อันนี้มาเว้าใส่หูตอนไหนครับเนี่ย
มื้อวานนี้จ้ะสดสดร้อนร้อนนี่
กระซิบอยู่ไสข้างนอกหรืออยู่ในบ้านหรืออยู่ในไส
อยู่อยู่ในบ้านจ้ะ หม้องเพิ่นอยู่หั้นล่ะจ้ะ
โอ้ โอ้
อืม
เป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมน้องนุ้ยเนี่ยเพิ่นก็เป็นผู้สร้างน้ำทำบุญเนาะครับใจบุญเข้าวัดเข้าว่ามักจะมีสิ่งลี้ลับหรือว่าดวงวิญญาณต่างๆมาเว้าใส่หูก็บอกเลขถูกหลายงวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความฝันดีๆ ของน้องนุ่ยเนาะค่ะเนาะที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังที่มาส่งต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าน้องนุ่ยเพิ่นเป็นคนที่มีบุญวาสนาเนาะค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะท่านผู้ชมกอยบ้านนาเองเกิดมานี่จนเฒ่าปานนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ยังบ่ทันได้เคยฝันเห็นจักเทื่อค่ะพัดแต่เกิดมาเนาะค่ะ ถือว่าน้องนุ่ยนี่เพิ่นก็เป็นผู้มีบุญวาสนาเนาะน้องนุ่ยเนาะที่ได้ฝันเห็นองค์ปู่พญานาคเนาะก็อาจสิเป็นความโชคดีอาจจะได้รับโชครับลาภก้อนใหญ่ก็ได้เนาะน้องนุ่ยเนาะขอบคุณค่ะน้องนุ่ยขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนาก็ขอบคุณน้องนุ่ยค่ะที่มีเรื่องราวความฝันดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพื่อที่สิเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็สิมาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะความฝันของน้องนุ่ยฝันเห็นองค์พญานาคตัวเลขที่น้องนุ่ยได้ก็คือหนึ่งแปดแปดหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะเนาะส่วนเลขเจ็ดเก้านี่น้องนุ่ยเพิ่นว่าได้ยินเสียงมากระซิบข้างหูค่ะท่านผู้ชมเสียงกระซิบข้างหูมีคนมากระซิบบอกเลขน้องนุ่ยเนาะค่ะเนาะว่าอยากกินต้มไก่แห้งว่าซั่นซื้อเอาแน่เด้อเลขตัวนี้เจ็ดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมกะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ค่ะสำหรับคลิปนี้กอยบ้านนากะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมทางบ้านร่ำรวยร่ำรวยเงินทองทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคหมานกันทุกคนในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี่ค่ะหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่เนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กอยบ้านนานำแน่เด้อค่ะเฮงๆรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ